ยังไงวะ
My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it.
หืม หืม มาดิ ฟิกเกอร์ เหรอตามตาม โอ้โหมีตัวรับ
How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit.
ไปไหนอะ คาป้อม คาป้อมในช็ อตเนี้ยไม่ใช่ พอๆกันดิ creep เรา ต่ำกว่าทีมตรงข้ามนะ
If I hear you talking shit, don't get caught in it.
ยังไงทาร่า ไปไหนอะ
I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit.
slow โดน slow ไปดิ เดินไม่ออกเอาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน
Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this.
ไป มาดิ
Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch.
มาดิ เพื่อนกูอยู่ไหนวะเนี่ยฮัล โหล
That's the consequence, I got this, I will not quit.
มาเพื่อนไม่ต้องก็ได้กูคนเดียวก็ได้มาดิ
Man, I'm on it, honest.
มาดิ มาหนึ่ง สี่ไหวหรือเปล่า
I'll launch quick, then I'm gone.
จังหวะนี้หนึ่งสี่ไหวหรือ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมหาเทพฝืนสังขารกันอีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้เราก็มากับ Florentino กันอีกแล้วนะครับ เกมนี้นี่ ผมบอกเลยว่าน่าจะสนุกนะครับเพราะว่า ทีมตรงข้ามเนี่ย มีแต่ตัวเวทน่ารำคาญทั้งนั้นเลยนะผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะฮัลโหล อืม เกมนี้ เหมือนจะเวทสี่ตัวนะครับผม แล้วผมชนมาแกงก้าด้วยไง เวลากดเอ่อนอกเวลาก็จะเจอฮีโร่แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ล็อกตำแหน่งไง จะเล่นอะไรก็เล่นนี่เออ ส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นฮีโร่ที่ถนัดนะ เอ้ยห้าวเหรอกบกบกบห้าวเหรอกบห้าวเหรอ กบกบห้าวใช่ไหมมาดิครับก็มาดิครับ ปาดอกเข้ากำหม่อมตายเรียบร้อย ห้าวแบบนี้ก็ไปคุยกับรากมะม่วงนะครับผม คือผมดูจากทรงแล้วเกมนี้ผมต้องออกกันเวทตั้งแต่ต้นเกมว่ะ ไม่งั้นผมว่าไม่น่าปลอดภัย จัดรองเท้ากันซีซีไปเลยครับผม ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปก่อน ตีไป แล้วก็ชิ้นต่อไปเราต้อง ขึ้นทอยเลยนะครับผมดูจากทรงแล้วต้องขึ้นทอยนะ เออทอยทอยแล้วกันทอยดีกว่า ทอยน่าจะ work สดอ่ะเอ้ย work สดอะไร work สุดนะครับผมผมว่านะ นี่มันเริ่มนะครับผมมันเริ่มแล้วนะมันเริ่มแรงนะ ถ้ามันเวลสี่เราอย่าเพิ่งไปเล่นกับมันนะครับเราอาจจะตายได้นะ เคลียร์ creep ไปก่อนจังหวะนี้ปลาดอกเขากระหม่อมแน่นอน มาดิครับสองหนึ่งไหวหรือเปล่าก็มาดิโอ้โอ้โอ้มันถึกถึกเหรอโอ้โหเป็นไงกูว่าแล้ว เพิ่งพูดไปแมปแมปเองว่าอย่าไปเล่นกับมันอืม ไม่น่าเลยกู เฮ้อ อืมไม่น่าสดเลยผมเมื่อกี้ ผมพลาดเองนะครับช็อตเมื่อกี้ กะว่าแปะ ulti โดนแล้วก็จะเก็บกบได้ไงเออ ทีนี้เรียวมะแม่งโดดมาจากไหนไม่รู้ผมตกใจไง แล้วเหมือนมาเกงก้าเมื่อกี้เลือดเลือดมันเหมือนจะหมดหลอดนะแต่ว่ามันน่าจะกดฮิวขึ้นมาหรือเปล่าแวบๆผมเห็นแวบๆเออ เฮ้ยเสียเชิงเลย อุตส่าห์มีมงกุฎเวทอืม ไม่เป็นไรครับมันต้องมีช็อตแก้มือ มันต้องมีช็อตแก้มือนะครับผมยังไงจังหวะนี้ยังไงกบกบว่าไงก็มาดิกล้าเปล่าวะแล้วมัน flick อะมาดิ flick เหรอ ulti สวนนะครับ โอ้กระตุกกระตุกค้างค้าง น่าจะได้อยู่นะยังไงกบ กบยังไงแปะเข้าหัวเรียบร้อยไปคุยกับรากมะม่วงเฮดชัว หัวแตกไปดิ สดมาก็สดกลับนะครับเออ ผ่านไปสี่นาทีแล้วครับผมตอนนี้ก็สกอร์ ถือว่าใกล้เคียงครับผม สี่สี่ นะ ไม่รู้ว่าผมต้อง boost เงินให้นำไว้ก่อนอะ เกมนี้เขาวัดกันที่เงินนะครับผมกับของนำนะ ถ้าของนำแล้วก็เงินนำก็จะเล่นง่ายนะครับผม แต่ถ้าของตามแล้วก็จะเล่นยากนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทาร่าโดดมาอย่างนี้ได้ไงเฮ้ย มามามาดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดอกว่าวชิบหายต้องออกก่อนครับผมอยู่ไม่ได้ละ อืม ผมชอบไปติดลำแบบ combo ไออะไรอะ combo เข้าไปแล้วก็ passive เข้าไปแล้วก็กด skill สองดีดอะ ผมไปติด combo นี่ไง แต่ถามว่ามันใช้ได้ใช้ได้นะถ้ามันยังไม่ตายนะครับผม ผมลืมไปว่าเวลาจะตายเราต้องไม่ใช้ combo นี้นะ combo นี้เอาไว้ใช้สำหรับเอ่อ เวลาลำแบบนัวๆนะครับอืม มันจะได้ปลาดอก ไม่มั่วไง เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนอีกทีนะครับผมเพราะว่า คลิปคลิปก่อนเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นปีแล้วมั้งคลิปที่ผมสอนเล่น Florentino นะ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เก่งนะครับแต่ผมก็น่าจะพอไปวัดไปวาได้อยู่นะถูๆไถๆยังไงเรียวมาเรียบร้อย เฮดช็อต มาอย่างนี้ก็ตายไปซะ ที่ผมตีแรงนี่ไม่ใช่นะครับผมเงินนำมันนะครับผมคือ ถ้าทุกคนอยากเล่นง่ายก็พยายาม เก็บ creep เก็บเอ่อ object ให้ได้เยอะๆนะไอ้พวก creep ป่า แต่ถ้า แท็กเลนฝั่งตรงเอ้ย ฝั่งตรงข้ามอะไรถ้าแท็กเลนเพื่อนเราก็แท็กได้นะแต่ว่าอย่าไปแท็กบ่อยนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนจะจนนะครับ แท็กได้ครับแต่คุณต้องแบกนะผมบอกแค่นั้นแหละ ถ้าคุณแบกได้คุณก็แท็กเลยครับผมถ้าคุณมั่นใจนะ แต่ว่าแรงสูงๆมันก็จะเล่นยากนะ เพราะว่า ทีมตรงข้ามเขาก็เป็นงานเหมือนกันนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทาร่าอึดเหรออึดเหรอฮะอืม อือหืออือหือเดินช้าจังวะ จังหวะนัวๆนี่ผมชอบเก็บดอกมั่วตลอดเลยวะ เล่นมาก็นานแล้วนะ ยังไม่จำอีกยังยังยังไม่จำอีก เดี๋ยวดักรอก่อนนะเผื่อมีคนลงนะ อันแน่จะมาเวทบูเหรอ มาเวทบูเหรอต่อยเอ้ยยังไงอะมาเปิดไปแล้วครับผม โอ้โหแม่ง skill ดีจังวะ ถอยก่อนหยอกเฉยๆหยอกหยอกเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนเฮ้ยใจเย็นนี่เฮ้ยโอ้โหตายเทลกูตาย ไม่น่าเปิดเลย ช็อตนี้ผมพลาดเองนะ ไม่เป็นไรแต่เรายังต้องมีช็อตแก้มือบ้างครับ เพื่อนอัลโหลมึงออกกันเวทกันบ้างก็ดีนะเพราะว่าทีมตรงข้ามนี่เวทสามสี่ตัวเลยนะสามตัวเลยนะเออสี่ตัวทาร่าก็เวทนะพูดถึงอะ เออ ยังไงวะ หืมหืมมาดิ flicker เหรอตามตามโอ้โหมีตัวรับ ไปไหนอะคาป้อมคาป้อมในช็อตเนี้ย คาป้อมแน่นอน มาดิหืมแม่งเอ้ยตายยากกันชิบหาย ผมต้องออกของแก้นะเกมเนี้ย ผมออกเฮียวกะแม่งเลยนะครับอืม เพราะว่า มัน slow มันออกของ slow เรานะ เราก็ต้องออกของมาแก้การโดน slow นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้เฮียวกะมันจะมีประโยชน์หรือเปล่านะครับ ผมไม่รู้จะออกอะไรอะ ผมออกคิวออฟลอสมามันก็เท่านั้นนะเพราะว่าทีมตรงข้ามมันไม่ได้ตีเร็วไงเออ slow ได้จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ตีเร็วนะ คือเฮียวกะเนี่ยไอ อ่า passive มันเนี่ยมันจะเป็นแบบถ้าเราโจมตีปกติเนี่ยมันจะลดความเร็วเคลื่อนที่ฝั่งตรงข้ามไง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็จะเพิ่มความเร็วให้เราอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมบอกเลยว่าถ้าเอารวมๆแล้วนี่เท่ากับเรา วิ่งเร็วขึ้น สามสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเออ คือลดฝั่งความเร็วฝั่งตรงข้ามผมพูดอะไรวะเนี่ย คือลดความเร็ว ในการเดินนะความเร็วในการลดความเร็วในการเดิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เท่ากับว่า เราจะหนืดน้อยลงแล้วเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นเออเอาไงเข้าใจง่ายๆนะครับจังหวะนี้ต้องมีขาป้อมนะครับตายหนึ่งตัวแต่ว่าต้องออกมาก่อนนะครับรู้สึกจะโดนตีแรงแต่ว่าจังหวะนี้ยังไงสวน มาเลยครับสวนพี่สวนเนาะโอ้โหโดนสตันโอ้โห ตายแล้ว เมื่อกี้ผมว่าผมน่าจะไปได้ต่อนะ แต่ว่าผมโดนเรียวมะจิ้มไงคืออันติมันหมดเวลาพอดีนะ ไม่พอดีนะจะหมดไปพักหนึ่งนะเออ อืมกะจะสุดซะหน่อย โดนหยุดซะก่อน ผมมีทั้งดาบกัน damage แล้วก็เฮียวกะนะครับผมผมว่าสองชิ้นนี้ก็ค่อนข้างเพียงพออยู่นะเพื่อจะฆ่าฝั่งนู้นนะครับ แต่ดูจากป้อมแล้วเราจะเสียเปรียบอยู่นะเพราะว่าทีมทีมตรงข้ามนี้ป้อมกลางยังไม่แตกกันนะครับผมดูเลย สิบสี่นาทีนะ ป้อมกลางทีมตรงข้ามยังไม่แตกนะครับเออแต่ฝั่งเรานี่ไปหมดแล้วครับป้อมนอกเหลือข้างล่างนะ ยังไงทาร่าหืมหืม ยังไง flicker โอ้โหกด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  flicker ไม่ติดหืมกะจะปาดอก flicker นะอดเท่เลย ไปไหนอ่ะหืมโอ้โหมันตายยากยังวะ อืม แหมมันถึกกันดีจริงๆเลยนะเออ ผมว่า พลังโจมตีผมก็ไม่ได้น้อยนะ เจาะเกาะผมก็มีนะ ออกแม่งคิวออฟลอสเลยแล้วกัน แม่งสโลเรานะครับเราก็ต้องออกแก้สโลนะครับ ขอแค่แปะอันติโดนนะเออ ถ้าออกของแบบนี้มาแล้วอันติไม่โดนเราก็ตายฟรีอ่ะผมบอกแค่นั้นแหละ ถ้าอันติโดนแล้วเราก็สามารถแบบสวนได้ไง ไม่งั้นนี่หนืดชิบหายอ่ะเดินไม่ออกจริงๆ โอ้โหแล้วแต่ละตัว skill ใช้ได้เลยนะ โดนอย่าโดนแช่ก็พออืม โดนอะไรก็ได้อย่าโดนแช่ slow ยังพอเดินออกนะ โดนแช่นี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะยืนเฉยๆเลยเป็นไก่เลยทีเนี้ย เอ้ยทาร่าจะมาลัดเหรอไม่ได้นะมาดิครับ ยังไงจังหวะนี้ไปไหนครับดักหน้าครับผม ผมดักหน้าไงแล้วผมดักอืมมาดิ แล้วผมดักนะโหเดี๋ยวมะ แล้วยังไงจังหวะนี้ ปาดอกเข้าหัวมาเรียบร้อย headshot ไปดิ หายไปสาม แต่ทีมเราหายไปสอง แล้วมันคุ้มหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล ดูจากทรงแล้ว ไม่น่าคุ้มนะ อ่าทีนี้สามสามเลยทีนี้ ยังไงกล้าไหมเขาก็ไม่กล้านะ อีลินนี่มันแรงนะผมว่านะเออผมว่ามันโกงอยู่นะ ตอนนี้นี่ป้อมกลับมาเท่ากันแล้วนะ เหลือป้อมนอกคนละป้อมนะครับผม แต่ว่าคีปเราเนี่ย ดูดูแล้ว พอๆเราคีปเราต่ำกว่าวะไม่ใช่พอๆกันดิ คีปเราต่ำกว่าทีมตรงข้ามนะ ยังไงทาร่า ไปไหนอะ slow โดน slow ไปดิเดินไม่ออกเอาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน ไปมาดิ มาดิเพื่อนกูอยู่ไหนวะเนี่ยฮัลโหล มาเพื่อนไม่ต้องก็ได้กูคนเดียวก็ได้มาดิ มาดิ มาหนึ่งสี่ไหวหรือเปล่าจังหวะนี้หนึ่งสี่ไหวหรือเปล่าก็มาดิครับ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าวะ เออ มันไม่ตายเลยเฮ้ย โอ้โหกูมีเจาะเกาะจริงไหมเนี่ย โอ้ ตายแล้วลำขนาดนี้ยังไม่ตาย ผมว่า จี เอ็ม ควรจะปรับฟอร์เรนบ้างนะครับ เฮ้ยลำทั้งวันกูตายแทนทั้งนั้น อะไรครับเนี่ย เลี้ยวม้าเลี้ยวม้าเอ๋อหืมเลี้ยวม้าเอ๋อยังไง หืมหืม โอ้โหมันเหนียวจังวะอืมสเต็ปดีซะด้วยแม่มันจุกดีจริงไอ้นี่ ก็อตเซเลเยอร์ว่าไงเพื่อน ยังไงดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเหรอมาดิโอ้โหหนืดหนืด ulti ไปก่อนครับผม ulti โดนอย่างนี้ไม่น่ารอดนะ ล็อกคิวเหรอ ไปไหนอะ ไปไหนเฮ้ยมันถึกจังวะ แล้วพี่ไปต่อไงน้อง โอ้โหมาดิปาหรอเข้าหัวไปดิครับมา มาดิ ก่อเกิดขายก่อน ขายก่อนเออกดผมกดไม่โดนโอ้โอ้โห กดไม่โดนเฮ้ย อะไรวะเนี่ย กดไม่โดนครับผมฮัลโหลเกือบแล้วไงเออ ถ้าทีมตรงข้ามอยู่เยอะผมน่าจะแตกนะเมื่อกี้ จะกดไม่โดนไงเออกดขายแล้วแต่กดไม่ติดอะ แม่ อ่าหมดตีอย่างนี้ก็น่าจะจบได้นะครับดูจากทรงแล้ว แต่ทีมตรงข้ามมาลำตายยากเกินไปว่ะผมว่านะ หลายช็อตแล้ว เออ ไอ้ไฟนัวๆเนี่ย ฆ่ายากจัดเลยผมลำลำจนปวดนิ้วอะ ปิดไม่ลงอะแถมกูตายด้วยเออดูก็ทำเนี่ย แม่มันแน่นอนจริงๆนะ จริงๆผมน่าจะฆ่าได้นะ อุตส่าห์เรียกเพื่อน แต่จริงๆไม่ต้องพึ่งเพื่อนก็ได้นะผมพูดถึงอะ แต่คือมันปิดไม่ลงเลยไงเออ แม่งจะตายจะตายอีกตัวหนึ่งก็มารับแทนโอ้โห แล้วเมื่อไหร่มันจะตายอ่ะจะตายกี่โมงดีกว่าเออผมจะฆ่าได้กี่โมงแม่ อุตส่าห์ออกไอเทมมาแก้ damage สองแสนสองอือหือทำไปได้ไม่แปลกอะที่มันไม่ตายเออกูลำจนปวดนิ้วอะแต่มันไม่ตายอะ ไอเทมก็ประมาณนี้ครับฮัลโหล ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคนนะครับผม จุ๊บจุ๊บ